สวัสดีครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับให้ FC ทางช่องนะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 67 นะครับ วันนี้เป็นของพี่ชายใจดีนะครับ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับเนาะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ FC พี่ชายใจดีให้แนวทางมาแล้วครับเนาะ ให้มาก็เมื่อวาน ก็วันนี้ลงให้ FC ทางช่องนะครับ พี่ชายใจดีเข้ามาสองงวดติดนะครับเนาะ สองงวดติด แม่นมากๆครับเนาะ งวดที่ผ่านมานะครับ พี่ชายใจดี ให้วิ่งบนล่างวิ่ง 3 รอง 2 นะครับ ก็มาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ทั้งบนทั้งล่างเลย แม่นมากๆ จับคู่นะครับ 83 73 93 นะครับ เข้า 93 ตรงๆเลยครับเนาะ ไม่ต้องกลับเลย แม่นมากๆ แต่เสียดายนะครับเนาะ เน้นผิดตัว ถ้าเน้นถูกตัวนะครับเนาะ FC ที่ส่วนใหญ่ FC ตาม ส่วนใหญ่เขาจะตามตัวเน้นนะครับเนาะ ที่เห็นมา ถ้าตัวไม่เน้นก็จะไม่ค่อยตามนะครับเนาะ เพราะว่าเขาติดตามหลายอาจารย์นะครับเนาะ อาจจะหยิบมาคนละตัวสองตัวก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ พี่ชายใจดีเต็มๆครับ 93 เลขวิ่ง บนล่างวิ่ง 3 รอง 2 งวดนี้พี่ชายใจดีได้ 4 แสนนะครับเนาะ พี่ชายใจดีถามแกแล้ว แสนแตกนะครับเนาะ ได้ 4 แสน แกบอก ทั้งบนทั้งล่างเลย หมายถึงเลขวิ่งนะครับ พี่ชายใจดีกระเป๋าหนัก แกวิ่งบนวิ่งล่าง แล้วก็ 93 เต็มๆนะครับเนาะ แต่ชุด 3 ตัวพี่ชายใจดีจับให้ 083 073 582 นะครับ ใช่ พี่ชายใจดีได้ไป 4 แสนนะครับเนาะ สุดยอดมาก ก็ดีใจกับพี่ชายใจดีนะครับเนาะ งวดก่อนก็ 60 ครับเนาะ งวดก่อนก็ 60 แกก็ได้ ดวงดีมากๆ วันนี้ก็ให้แนวทางมาแล้วครับเนาะ ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้แนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ วันนี้ก็ประดับคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพานางนมาเที่ยวนะครับเนาะ ปั่นจักรยานที่สวนบางกะเจ้าเหมือนเดิมนะครับ ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเรา ต้นไม้ใบหญ้าแม่น้ำลำธารเหมือนเดิม ก็เน้นไปที่แนวทางนะครับ อยู่ที่พระประแดงนะครับเนาะ ก็เขียวๆที่เราเห็นกันในภาพที่บ่าวสารคาม ถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับเนาะสวนเขียวๆนั่นแหละครับ คือตรงนี้ อยู่ฝั่งพระประแดงนะครับเนาะใครอยู่แถวนี้ก็มาพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับเนาะให้อาหารปลาปั่นจักรยานออกกำลังกาย หรือวิ่งก็แล้วแต่นะครับเนาะ ร่มไม้มีที่นั่งกินขนมนมเนยได้นะครับเนาะ สูดอากาศบริสุทธิ์ ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็เน้นไปที่แนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ พี่ชายใจดีก็ฝากบอกว่า เป็นเพียงแค่แนวทางเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบค่อยจัด ถ้าขัดก็ผ่านนะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเหมือนเดิม เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ พี่ชายใจดี ดวงดีมากครับงวดที่แล้ว 4 แสน นะครับเนาะโอ้โหถ้าเป็นเราเนาะ สุดยอดมาก งวดนี้ขอให้ทุก FC ได้เหมือนกับพี่ชายใจดีนะครับเนาะงวดนี้ พี่ชายใจดีก็คล้ายๆผมนะครับเนาะไม่ซื้อหวยคนอื่น ซื้อแต่หวยตัวเองนะครับเนาะ แล้ววันนี้จะบอกข่าวดี FC ด้วยนะครับเนาะว่า ตรงกันนะครับเนาะหวยตรงกันมาก เหมือนผมเกริ่นไว้เมื่อเช้านะครับเนาะว่า ของเซียนทวี แล้วก็บ่าวสารคาม แล้วก็ FC ใจดีนะครับเนาะ แล้วมาพี่ชายใจดีอีกนะครับ หวยค่อนข้างตรงกันครับเนาะคู่2คู่3คู่ประมาณนี้ งวดนี้ ชอบมากครับเนาะบ่าวสารคามมั่นใจมาก มีเลข คนอื่นมาตรงกับเลขตัวเองทำนะครับเนาะต่างคนต่างทำแล้วมาตรงกัน สร้างความมั่นใจมากเหมือนงวดที่แล้วนะครับเนาะบ่าวสารคามตรงกันชุด2ตัวกับเซียนทวีนะครับ แล้วก็ตรงกันชุด3ตัวด้วยนะครับเนาะก็เข้า โต๊ดนะครับเนาะเข้าโต๊ด แต่ก็ต่างก็ซื้อ6กลับไปก็ได้เต็มๆนะครับเนาะงวดที่แล้ว วันนี้ตรงกันอีกแล้วนะครับ ตรงกันอีกแล้ว ขอให้เข้าอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะมั่นใจมาก งวดนี้ใครสะดวกจดไว้นะครับของพี่ชายใจดีสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม บนล่างนะครับ วิ่ง6รอง8นะครับ บนล่าง วิ่ง6รอง8จับคู่นะครับ ให้6คู่เหมือนเดิมนะครับเนาะ16 06 26นะครับ แล้วก็71 08 28ตรงกันเป๊ะเลยครับเนาะ ทวนอีกครั้งนะครับ บนล่างวิ่ง6รอง8จับคู่16 06 26 71 08 28นะครับ 6 คู่นี้ให้เน้นไปที่ 16 06 26 เน้นตรงกันอีกเลยนะครับเนาะ เหมือนนัดกันไว้เลย สุดยอดมากครับเนาะ ขีดเส้นใต้ให้นะครับ ตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้ คงพอมองออกนะครับเนาะ ก็ขยายดูนะครับเนาะ ถ้าใครนั่นก็ขยายเอา เพราะว่าที่เขียนตัวไม่ใหญ่มากก็เพราะว่ามันหลายบรรทัดครับเนาะ ก็ต้องย่อเอา ขยายเอาครับเนาะ ขยายเอา ไงก็พอดูออก ดูออกแน่นอนครับ ขยายเอา บางคนคอมเมนต์มาว่า ดูไม่ออกเลย ไม่ชัด ขยายเอานะครับ ไม่ใช่เรื่องยากครับเนาะ ขยายเอา เราอ่านหนังสือในหนังสือตัวเล็กกว่านี้อีกนะครับเนาะ ตัวเล็กกว่านี้อีก เราอ่านหนังสือ เรายังอ่านได้เลยนะครับเนาะ ขยายนิดเดียว ประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะครับ ก็มีลุ้น 4 ชุด มี 316 306 416 406 นะครับ 4 ชุด ชุด 3 ตัวนะครับเนาะ ใครชอบจัดไปเลยนะครับเนาะ แนวทางจากพี่ชายใจดี วันนี้ขอให้ถูกหวยกับพี่ชายใจดีเห็นไหม พี่ชายใจดี 2 งวดซ้อนครับเนาะ 2 งวดซ้อนแล้ว เซียนทวีก็ 2 งวดเหมือนกันนะครับ ติดต่อกัน แล้วตรงกันอีก ขอให้เข้านะครับเนาะ ขอให้เข้าเต็มๆ งวดนี้ บ่าวสารคามชอบมากนะครับ เลขงวดนี้ ตรงกันหลายตัวนะครับเนาะ เน้นตรงกันอีกนะครับ งวดนี้ ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงิน ยังปลดล็อกไม่ได้ งวดนี้ค่อยปลดล็อกให้ได้นะครับเนาะ งวดนี้ เห็นตัวเลขแล้ว เหมือนกับเปิดแทงนะครับเนาะ <laughs> เปิดแทงเลย ค่อยมานะครับเนาะ ค่อยมาตามนัด ค่อยมีโชคมีลาภเหมือนเดิมนะครับ ค่อยมีโชคมีลาภเหมือนเดิม ใครยังไม่เคยถูกหวยรวยเงินก็ปลดล็อกให้ได้ แต่ถูกแล้วก็ให้ถูกยิ่งๆขึ้นไปนะครับเนาะ จะได้มีเงินใช้ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวยๆ ลอตเตอรี่ลงแผงนะครับเนาะ น่าจะลงแผงแล้ว หยิบจับได้เลย บ่าวสารคามจะจัดวันนี้ครับเนาะ จัดเลย บ่าวสารคามได้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ ลงให้เรียบร้อยแล้ว บ่าวสารคามจะไปหาเลิกงานนะครับเนาะ หยิบจับได้เลย ชอบตัวไหนหยิบตัวนั้นนะครับเนาะ ถ้าใครงบน้อยก็หยิบเอาตัวเน้นก็ได้นะครับเนาะ พี่ชายใจดี ตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้แดงๆ จัดไปเลย ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ ทุกคนเฮงๆรวย เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ